สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงในแบบฝึกหัดหน้า 58 แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นการเกี่ยวกับ การวาดภาพหรือว่าเขียนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้ ซึ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งครูก็มีตัวอย่างนะครับ การที่จะทำงานหน้านี้ให้เราดู อันนี้นะครับเราก็เขียนเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุ นักเรียนก็วาดภาพวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้มา1อย่างนะครับ อันนี้เป็นรูปผ้านะครับ เป็นผ้าขนหนู เราก็เขียนบรรยายนะครับว่าผ้านำมาทำผ้าเช็ดตัว เพื่อใช้เช็ดตัวที่เปียกหลังจากอาบน้ำให้แห้ง อันนี้เป็นตัวอย่างครับ หรือบางคนอาจจะเอาอย่างอื่นก็ได้ เช่นตัวนี้ครับเป็นกระดาษทิชชู่ ซึ่งเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับแล้วเขียนว่าการดูดซับน้ำวาดภาพม้วนกระดาษทิชชู่1แผ่นแบบนี้ครับ เขียนบรรยายว่ากระดาษ นำมาทำกระดาษทิชชู่เพื่อใช้เช็ดสิ่งต่างๆที่เปียกให้แห้งได้นะครับ แบบนี้ใครอาจจะไม่อยากวาดภาพผ้าขนหนูก็อาจจะเอากระดาษทิชชู่แบบนี้นะครับ หรือใครอาจจะวาดแบบอื่นอาจจะเป็น เขียนว่าการดูดซับน้ำวาดรูปร่ม ร่มเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกสมบัตินี้ไม่ได้ดูดซับน้ำแต่เรานำมาทำร่มเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเราเปียก เพราะว่าร่มเป็นพลาสติกไม่ได้ดูดซับน้ำนะครับ หรือใครจะวาดรูปสิ่งของอื่นๆนะครับ ก็สามารถเขียนบรรยายว่าสิ่งของที่เราวาดอันนี้ดูดซับน้ำสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือว่ามันไม่ดูดซับน้ำเรามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแบบนี้นะครับสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ